กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับเป็นยังไงกันบ้างครับขอโทษที่ให้รอนานนะครับในส่วนของวันนี้ที่ผมจะมารีวิวการ์ด Vision Card นะครับว่าการ์ด Vision ควรจะใส่กับอาชีพไหนบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของการ์ด Vision UR ก่อนนะครับส่วนคลิปตัวละครอื่นๆที่ขอเข้ามาเดี๋ยวผมพยายามจะตัดให้นะครับเนื่องจากว่าในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาผมงานยุ่งมากเลยครับเลยไม่มีเวลาตัดคลิปเลยแล้วผมก็ตัดค้างไว้ยังตัดไม่เสร็จเลยเดี๋ยวผมจะไล่ลงให้นะครับกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการ์ด UR ก่อนนะครับว่าการ์ด UR แต่ละใบควรจะใส่กับอาชีพอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ มาดูในส่วนของการ์ดใบแรกนะครับการ์ดใบแรกมีชื่อว่า Frederica Dream นะครับในส่วนของการ์ดใบนี้จะทำให้ธาตุสายฟ้าโจมตีรุนแรงยิ่งขึ้นครับและยังเพิ่มค่า missile damage อีกต่างหากการ์ดใบนี้ถือว่าเหมาะมากนะครับสำหรับสาย gunner หรือสายธนูนะครับสาย hunter นั่นเอง ซึ่งการ์ดใบนี้คือจะเหมาะมากครับถ้าเกิดใส่ให้กับเฟเดริกาหรือตัวธาตุสายฟ้าที่ใช้สาย gunner หรือใช้สายธนูนั่นเองครับ ในส่วนของใบต่อไปนะครับคือ Rolling Thunderclap Ramu นะครับในส่วนของใบนี้จะเพิ่มค่าต้านทานธาตุสายฟ้าครับและเพิ่มค่า Magic Damage ให้กับคนในปาร์ตี้อีกด้วยถือว่าเป็นการ์ดของสายเวทมนต์ที่ควรจะมีเลยนะครับการ์ดใบนี้ อาชีพที่ควรจะใส่การ์ดใบนี้ก็พวกสาย magic ต่างๆครับสาย heal อะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันครับแต่จะดีกว่าถ้าเกิดติดให้กับพวกสาย Black Magic หรือสาย Magic Damage นะครับ ในส่วนของการ์ดใบต่อไปนะครับคือการ์ด Realm River Odin นะครับในส่วนของการ์ดใบนี้เรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่เกิดมาเพื่อใช้ในการ PVP โดยเฉพาะเลยครับเพราะว่าในส่วนของการ์ดใบนี้ค่าความสามารถคือทำให้โจมตีเผ่ามนุษย์รุนแรงขึ้นครับและยังจะป้องกัน damage ทุกอย่างอีกด้วยให้กับปาร์ตี้คนในทีมนะครับ นับว่าการ์ดใบนี้ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีมากๆนะครับเพราะว่า การ damage ทุกอย่างครับเพิ่มค่าต้านทานการโจมตีต่างๆครับและยังทำให้โจมตีเผ่ามนุษย์รุนแรงยิ่งขึ้นอีกด้วยในส่วนของการ์ดใบนี้ในอนาคตอาจจะไม่แน่นะครับอาจจะมีชนเผ่าอื่นมาอย่างเช่นเผ่าม็อกหรือว่าเผ่าคูโป้หรือเป็นเผ่ากระต่ายเผ่าอื่นๆในส่วนของการ์ดใบนี้ก็ต้องเปลี่ยนไปใช้การ์ดใบอื่นครับเพราะว่าการ์ดใบนี้ ใช้งานได้ดีกับเผ่ามนุษย์เท่านั้นครับ ในส่วนของใบต่อไปนะครับ Blade Ifrit ครับในส่วนของการ์ดใบนี้นะครับตัวที่เป็นธาตุไฟแนะนำให้ติดตั้งใบนี้นะครับเพราะว่าจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับธาตุไฟรุนแรงยิ่งขึ้นครับและในส่วนของ Party Effect ยังช่วยให้ พลังโจมตีของคนในทีมเพิ่มสูงยิ่งขึ้นอีกด้วยถือว่าเป็นการ์ดคลาสสิกที่ทุกคนมีแล้วก็ใช้งานได้ครับในส่วนของการ์ดใบนี้แนะนำครับ ต่อไปนะครับคือ Frozen of All Silva ครับ ในส่วนของการ์ดใบนี้นะครับ จะช่วยเพิ่มค่าต้านทานธาตุน้ำแข็งให้สูงยิ่งขึ้นครับ ส่วน Party Effect จะเพิ่มค่าหลบหลีกนะครับ ซึ่งการ์ดใบนี้เหมาะมากๆเลย ใส่ให้กับสายอาชีพนินจาหรือสายโจรนะครับ สายไหนก็ได้ที่มีค่าหลบหลีกสูงๆครับ สาย gunner บางตัวก็มีค่าหลบหลีกสูงเช่นกันนะครับ ซึ่งการ์ดใบนี้ก็เหมาะมากๆครับที่จะนำไปติดตั้งในการเล่นสายหลบหลีกต่างๆครับ ซึ่งการ์ดนี้ก็ถือว่าแนะนำเป็นการ์ดแรกๆที่สายหลบควรจะมีเลยครับ ในส่วนของการ์ดต่อไปนะครับคือ Scion of Shadow ครับ ในส่วนของการ์ดใบนี้ถือว่าเป็นการ์ดเพิ่มพลังโจมตีให้กับธาตุแสงครับ และยังเพิ่มค่าต้านทานธาตุความมืดอีกด้วย ในส่วนของการ์ดใบนี้ค่า status ค่อนข้างจะ balance ครับ แต่ว่า <coughs> การ์ดใบนี้เอฟเฟกจะค่อนข้างใช้งานเฉพาะธาตุครับ ซึ่งหลายๆตัวก็ ตัวที่ใช้งานจริงก็ไม่ใช่ธาตุแสงครับ ซึ่งการ์ดใบนี้ก็จะใช้ใส่กับตัวไหนก็ควรจะคิด ดีๆก่อนที่จะใช้ใบนี้ครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีตัวละครไม่เยอะครับ ที่ใช้การ์ดใบนี้และดึงประสิทธิภาพขึ้นมาได้ครับ มาดูในส่วนของการ์ดใบต่อไปกันเลยนะครับ การ์ดใบต่อไปมีชื่อว่า Scion of House Beowulf ครับ ในส่วนของการ์ดใบนี้เรียกได้ว่าเป็นการ์ด Exclusive มากๆครับ ที่จะมีเปิดได้เฉพาะช่วงที่มีอีเวนต์เท่านั้นครับ เรียกได้ว่าการ์ดใบนี้ถือว่า rare มากๆครับ ในส่วนของการ์ดใบนี้จะเพิ่มค่า Slash Attack ให้กับคนที่ติดตั้งการ์ดใบนี้ครับ และในส่วนของ Party Effect จะเพิ่มค่า AGI ให้กับคนในทีมทุกคนเลย เรียกได้ว่าการ์ดใบนี้สร้างมาเพื่อสาย PVP โดยเฉพาะครับ ถือว่าการ์ดใบนี้มีประโยชน์มากใน PVP ครับ เพราะว่าในส่วนของค่า AGI ที่เพิ่มให้กับทุกคนในปาร์ตี้นั้น จะช่วยเพิ่มของค่า CT และค่าหลบหลีกอีกด้วยครับ ถือว่ามีประโยชน์และดีมากๆครับสำหรับคนที่ต้องการจะเล่นสายหลบและความเร็วในการเดินก่อน ก็ถือว่าการ์ดใบนี้ก็เป็นการ์ดอันดับต้นๆที่ควรจะมีไว้เลยครับ ในส่วนของการ์ดใบต่อไปนะครับคือ Rockship Titan Golem ครับ ในส่วนของการ์ดใบนี้จะช่วยเพิ่มต้านทานธาตุดิน และ Party Effect จะช่วยเพิ่มค่า HP สูงสุดอีกด้วย ในส่วนของการ์ดใบนี้เหมาะมากๆนะครับ ที่จะนำไปติดตั้งให้กับตัวที่แพ้ธาตุดินนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มค่าต้านทานธาตุดินครับ จะได้ไม่โดนแรงขึ้น และยังทำให้ตัวละครในทีมถึกขึ้นอีกด้วย ถือว่าเป็นการ์ดใบหนึ่งที่สายแท้งควรจะติดตั้งเอาไว้เลยทีเดียวครับการ์ดใบนี้ ไปดูกันในส่วนของการ์ดใบต่อไปกันเลยนะครับ การ์ดใบต่อไปมีชื่อว่า Dashing Over a Snowy ครับ ซึ่งในส่วนของการ์ดใบนี้ครับสำหรับคนที่ติดตั้งการ์ดใบนี้จะช่วยเพิ่มค่า AGI ให้แก่คนที่ใส่ครับ และ Party Effect จะเพิ่มค่าการโจมตีประเภทการแทงให้กับคนทั้งทีมเลย ซึ่งการ์ดใบนี้เหมาะมากๆครับที่จะไปเล่นสายหอกหรือสาย Dragoon ซึ่งการ์ดใบนี้สำหรับตัวที่ใช้งานจริงก็มีไม่กี่ตัวครับสำหรับเพื่อนๆที่จะเลือกใช้งานการ์ดใบนี้ก็คิดให้ดีก่อนครับว่าจะติดตั้งและไปใช้งานกับตัวไหนบ้าง ซึ่งตัวที่แนะนำสำหรับการ์ดใบนี้ก็จะมีสายหอกเท่านั้นครับที่จะแนะนำครับ ในส่วนของใบต่อไปมีชื่อว่า Becoming Stronger ครับ ในส่วนของการ์ดใบนี้จะช่วยเพิ่มค่า Critical Damage นะครับ และ Party Effect ยังช่วยลดการร่ายให้เร็วขึ้นอีกด้วย ในส่วนของการ์ดใบนี้เหมาะมากๆครับที่จะไปติดตั้งให้กับสาย Magic ที่ใช้เวลาในการร่ายเวทนาน หรือว่าสาย Dragoon ที่มี delay ในการกระโดดค่อนข้างนาน ซึ่งการ์ดใบนี้จะไปช่วยลดในส่วนของค่านั้นครับ ในส่วนของการ์ดใบนี้จะช่วยลดค่าชาร์จอีกด้วยครับ ในส่วนของสายธนูครับ ถ้าเกิดตัวไหนมี skill charge นานๆ ใบนี้ช่วยลดค่าชาร์จให้เร็วยิ่งขึ้นได้ครับ ถือว่าแนะนำมากๆเลยในส่วนของการ์ดใบนี้ ถ้าเกิดจะนำไปลดในส่วนของการร่ายเวทหรือค่าชาร์จต่างๆครับ ในส่วนของการ์ดใบต่อไปนะครับ คือการ์ดไซเลนนั่นเอง การ์ดใบนี้จะช่วยเพิ่มค่าต้านทานธาตุน้ำครับทำให้เราโดนโจมตีธาตุน้ำได้เบาลงครับ การ์ดใบนี้ก็เหมาะมากๆครับ ไปติดตั้งให้กับตัวที่แพ้ธาตุน้ำนะครับ และ Party Effect การ์ดใบนี้ยังช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้กับธาตุน้ำรุนแรงยิ่งขึ้นอีกด้วย เหมาะมากๆครับที่จะไปติดตั้งให้กับตัวธาตุน้ำเลยทีเดียว ไปกันต่อเลยนะครับ ในส่วนของการ์ดใบนี้มีชื่อว่า True Cell ครับ ในส่วนของค่าความสามารถการ์ดใบนี้จะช่วยเพิ่มค่าต้านทานธาตุความมืดให้กับคนที่ใส่ครับ และ Party Effect ยังช่วยเพิ่มค่า Magic Damage ให้กับคนในทีมอีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นการ์ดที่ดีมากๆอีกใบหนึ่งเช่นกันครับสำหรับสาย Magic Damage ที่เล่นกันเป็นทีมที่มีสาย Magic Damage เยอะๆนะครับ ก็แนะนำให้ติดตั้งใบนี้ครับ ไปดูในส่วนของการ์ดใบต่อไปนะครับ การ์ดใบต่อไปมีชื่อว่า Second Division of the Kingdom Leonis นะครับ ในส่วนของความสามารถการ์ดใบนี้นะครับ จะช่วยเพิ่มค่าต้านทานการฟันครับ การโจมตีประเภท Slash Attack นั่นเอง และส่วน Party Effect นั้นจะช่วยเพิ่มในส่วนของค่า Dex ครับ เรียกได้ว่าใครที่เจอทีมหลบหลีกติดตั้งการ์ดใบนี้เพื่อที่จะแก้ทางได้เลยทีเดียว เพราะว่าเพิ่มค่า Dex ค่อนข้างเยอะครับ ในส่วนของการ์ดใบนี้ให้กับคนทั้งทีมครับ ถือว่าเหมาะมากๆเลยครับ ที่จะเอาไว้แก้ทางสายหลบหลีกนะครับการ์ดใบนี้ ในส่วนของการ์ดใบต่อไปนะครับมีชื่อว่า Echoing Scream ครับ ในส่วนของการ์ดใบนี้จะช่วยเพิ่มค่าต้านทานการโจมตี debuff ให้กับคนที่ติดตั้งการ์ดใบนี้ครับ Party Effect ช่วยเพิ่มค่า Slash Attack ให้กับคนในทีมเลยทีเดียว ถือว่าการ์ดใบนี้เป็นการ์ด god ของสาย Slash Attack เลยทีเดียวที่ควรจะมีเก็บไว้นะครับ และควรจะใช้อย่างยิ่งครับการ์ดใบนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับในส่วนของคลิปรีวิวการ์ดวันนี้ครับ ในส่วนของคลิปนี้ผมจะรีวิวแค่การ์ด UR ก่อนนะครับ ในส่วนของการ์ด MR และ SR ผมจะทำตามมาทีหลังนะครับ และในส่วนของการ์ดที่มาใหม่ในอนาคตเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวให้นะครับ ในส่วนของคลิปที่เพื่อนๆขอเข้ามาของตัวละครการทำ build และการอัพ skill ต่างๆ เดี๋ยวผมจะทยอยลงให้นะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้ผมงานยุ่งมากๆครับ แล้วไหนจะต้องมาฟาร์มในเกมอีก ซึ่งเวลาทำคลิปแทบไม่มีเลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะทยอยลงให้นะครับ เพราะว่าหลายๆตัวผมทำคลิปไว้ตัดไว้เรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของคนที่เข้ามาชมใหม่วันนี้ผมก็ ขอบคุณมากๆครับที่แวะเข้ามาชม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปและหาข้อมูลต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ